ตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาบ่อขยะทุ่งท่าลาดเป็นปลายทางของขยะจำนวนมากจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน ห้าสิบสาม แห่งในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชที่ไม่ผ่านการคัดแยกถูกนำมาทิ้งรวมกันเพื่อกำจัดทำให้เกิดปัญหาขยะล้นเมืองเกิดเป็นมลพิษทางน้ำและอากาศในพื้นที่โดยรอบจนกระทั่งวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีคำพิพากษาของศาลปกครองนครศรีธรรมราชให้ดำเนินการกำจัดขยะที่บ่อขยะทุ่งท่าลาดอย่างเร่งด่วนด้วยเหตุนี้เทศบาลนครนครศรีธรรมราชออกประกาศขอระงับการรับขยะจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป การจัดการขยะถือเป็นหน้าที่ของทุกคนที่ต้องร่วมมือกันแนวทางหนึ่งที่ประชาชนสามารถมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหานี้ด้วยตัวเองคือการแยกขยะก่อนทิ้ง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับเราจะมา
คัดแยกขยะในครัวเรือนนะคะ ซึ่งขยะในครัวเรือนของเรานะคะ ก็จะมี ห้า ประเภทค่ะ มีอะไรบ้างคะพี่อาทิตย์
หนึ่งนะครับคือเป็นขยะอินทรีย์นะครับหรือขยะเปียกนะครับสองขยะรีไซเคิลนะครับสามขยะอันตรายสี่นะครับขยะติดเชื้อและก็ห้าขยะทั่วไปครับโดยขยะอินทรีย์นะครับได้แก่นะครับ เศษอาหารนะครับเปลือกผักผลไม้นะครับขยะอินทรีย์นะครับเราจะมีวิธีการกำจัดได้โดยก็คือถ้าบ้านท่านนะครับมีพื้นที่ในการฝังกลบนะครับท่านก็สามารถขุดหลุมฝังกลบได้หรือว่าใช้ถังขยะเปียกลดโลกร้อนได้นะครับหากบ้านท่านนะครับไม่มีพื้นที่ในการฝังกลบนะครับท่านสามารถเก็บใส่ถังไว้นะครับและรวบรวมนะครับนำส่งศูนย์การเรียนรู้จัดการบริหารขยะครบวงจรหมู่ที่ห้าได้นะครับอ่าต่อไปเป็นขยะรีไซเคิลนะครับขยะรีไซเคิลได้แก่ได้บ้างครับน้องเพชร
ขวดน้ำพลาสติกค่ะ แล้วก็ขวดน้ำกระป๋องนะคะ ขวดแก้วค่ะ
ขยะประเภทนี้นะครับท่านสามารถเก็บรวบรวมไว้ที่บ้านของท่านเองและก็สามารถนำไปจำหน่ายเองได้นะครับหากท่านประสงค์ที่จะคัดแยกและก็ให้เทศบาลเมืองปากพูนไปจัดเก็บให้ก็ได้นะครับเครื่องนี้เราจะใช้ในการอัดขวดประเภทนี้นะครับได้ทุกขวดแต่ว่าส่วนมากเราจะอัดขวดที่มีการสกรีนเพราะว่าขวดที่มีการสกรีนนะครับเราจะนำไปขายได้ไม่คุ้มกับราคานะครับเราจะสามารถอัดและก็นำส่งเป็นขยะ อาร์ ดี เอฟ ได้ดีกว่านะครับ อ่าต่อไปนะครับ
ขยะอันตรายค่ะ ขวดสเปรย์นะคะ แล้วก็
แบตเตอรี่นะครับ
รถ รถนะคะ แล้วก็ ถ่านไฟฉายนะคะ ซึ่งถ่านไฟฉายนะคะ เราก็จะมีการเก็บนะคะ ก็คือต้องใส่ขวดพลาสติกแห้งนะคะ แล้วก็ปิดฝาให้สนิทนะคะ เพื่อป้องกันการรั่วไหลของสารเคมีนะคะ
สำหรับขยะอันตรายนะครับวิธีการจัดการของเราก็คือแยกใส่ถังหรือว่ากล่องไว้นะครับต่างหากนะครับไม่ใส่รวมกับขยะทั่วไปนะครับเพราะอาจจะเกิดการปนเปื้อนของสารพิษได้นะครับโดยนะครับเทศบาลเมืองปากพูนนะครับจะดำเนินการจัดเก็บให้และเทศบาลเมืองปากพูนจะนำส่งอบจนะครับปีละสองครั้งนะครับเพื่อนำไปกำจัดอย่างถูกวิธีอีกครั้งหนึ่งนะครับ กรณีที่ท่านมีขยะอันตรายในครัวเรือนเยอะนะครับโดยไม่สามารถแยกเก็บไว้ได้ท่านสามารถนำส่งเทศบาลเมืองปากพูนและก็โรงพยาบาลเทศบาลเมืองปากพูนทั้งสองแห่งได้ก่อนกำหนดได้ครับผม อ่าต่อไปนะครับ
เป็น
เป็นขยะติดเชื้อ ขยะติดเชื้อนะครับเราต้องใส่ถุงมือก่อนนะครับในการจัดเก็บเพื่อป้องกันการปนเปื้อนหรือเชื้อที่เกิดจากสารคัดหลั่งของผู้ป่วยหรือว่า เกิดจาก สารอื่นๆที่เราไม่พึงประสงค์นะครับ
หลอดฉีดยานะคะ หรือว่าเข็มฉีดยาที่ใช้ใช้แล้วนะคะ แล้วก็สำลีที่ใช้แล้วนะคะ แล้วก็หน้ากากอนามัยค่ะ ถ้าเข็มฉีดยานะคะ เราต้องเก็บโดยการเก็บใส่ในภาชนะที่มีความเหนียวและก็ความแข็งนะคะ เพื่อป้องกันการทะลุของเข็มนะคะ ซึ่งหากบ้านไหนไม่มีขวดพลาสติกแบบนี้นะคะ เราสามารถใส่ขวดที่มีในครัวเรือนของเราได้นะคะ ซึ่งเป็นขวดทั่วไปที่มีความเหนียวและความแข็งนะคะ เมื่อใส่แล้วก็นำมาใส่ในถุงแดงนะคะ จากนั้นเราก็มัดปะถุงให้สนิทนะคะ
หลังจากที่เรามัดปากถุงสนิทแล้วนะครับ
แล้วก็นำมา
ขยะประเภทนี้นะครับต้องไม่เกินเจ็ดวันนะครับก่อนที่จะนำส่งโรงพยาบาลเทศบาลเมืองปากพูนทั้งสองฝั่งนะครับ
แล้วก็เมื่อมัดเสร็จแล้วนะคะ เรานำมาใส่ถุงแดงอีกชั้นนึงคะ เพื่อนำส่งโรงพยาบาลเมืองปากพูน ทั้งสองแห่งนะคะ
สำหรับขยะติดเชื้อนะครับเราต้องหลังจากที่เราจับขยะติดเชื้อแล้วถุงมือเราต้องถอดแล้วก็ใส่ถุงแดงด้วยนะครับ
ขยะติดเชื้อนะคะ ก็จะมีชาวบ้านเขาจะมาทิ้งขยะติดเชื้อที่เรานะคะ มีผู้ป่วยเบาหวานที่ต้องฉีดยา เราก็จะให้กระปุกยาเข้าไปแล้วให้เขาเนี่ยทิ้งเข็มที่ใช้ฉีดยา เราก็สอนเขาไปแล้วนะคะว่าในหนึ่งกระปุกเนี่ยเขาจะทิ้งเข็มได้ไม่เกินสามในสี่ของกระปุกนะคะ แล้วเขาก็จะมาฝากเราทิ้ง พอมาถึงที่เราเนี่ยเขามาทิ้งขยะติดเชื้อ เช่นพวกถุงน้ำยาล้างไตนะคะ เขาก็จะใส่ถุงแดงมา มาถึงก็เขาก็จะมาแจ้งเรา เขาเอาขยะติดเชื้อมาทิ้งนะ เราก็จะให้เขาน่ะเอาไปทิ้งที่โรงขยะติดเชื้อของเรานะคะ หรือว่าขยะติดเชื้อของเราเองเนี่ย เราก็จะมีการแยกขยะอย่างเช่น ในถังนี้เนี่ยก่อนที่เราจะเอาไปทิ้งเนี่ยเราก็ต้องแยกว่าถ้าเกิดว่ามีพวกผ้าก๊อซหรือสำลี ที่อยู่ในนี้เนี่ยเราก็จะต้องเทน้ำทิ้งก่อน แล้วก็รวบถุงขยะติดเชื้อเนี่ยผูกแล้วตั้งเอาไว้ก่อน ตั้งไว้ที่โรงขยะติดเชื้อ เราจะกำจัดน้ำขยะติดเชื้อที่โรงกำจัดขยะติดเชื้อ ขยะติดเชื้อที่เป็นขยะแห้ง เราก็จะเอาไปรวบรวมกันที่โรงขยะติดเชื้อของเรานะคะ แล้วก็จะมีโรงพยาบาลมหาราช จะจัดรถที่จะมารับขยะติดเชื้อนี้ไปกำจัดต่อไป
ต่อไปนะครับขยะประเภทที่ห้าก็คือขยะทั่วไปนะครับขยะทั่วไปก็คือได้ได้แก่ถุงพลาสติก นะครับถุงพลาสติก
ถุงพลาสติกนะคะ
เศษกระดาษนะครับ เปลือกลูกอม ซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับขยะประเภทนี้นะครับเราให้ท่านนะครับ แยกใส่ถุงไว้ใส่ถุงดำไว้นะครับแล้วก็รอการเก็บขนจากเทศบาลเมืองปากพูนนะครับสำหรับนะครับถุงพลาสติกถุงพลาสติกนะครับเราให้ท่านแยกไว้ต่างหากนะครับโดยแยกใส่ถุงถุงใสนะครับแล้วก็แยกอัดไว้อัดไว้อัดให้แน่นแล้วก็ผูกปากถุงไว้นะครับอันนี้นะครับเราจะนำมาทำเป็น เชื้อเพลิงนะครับหรือว่านำส่งเป็นขยะ อาร์ ดี เอฟ ได้นะครับ
ซึ่งขยะทั่วไปเราก็จะนำใส่ในถุงดำนะคะ
ประเภทกิ่งไม้นะครับที่มีความหนานะครับไม่เกินห้านิ้วเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับไม่เกินห้านิ้วสามารถนำส่งได้ณศูนย์การเรียนรู้บริหารจัดการขยะครบวงจรได้นะครับ ขณะนี้นะครับก็สามารถนำส่งได้เตียงเฟอร์นิเจอร์ที่เก่าหรือชำรุดแล้วนะครับที่มีขนาดใหญ่พวกอิฐหินดินทรายนะครับขยะประเภทนี้นะครับท่านสามารถติดต่อเทศบาลเมืองปากพูนนะครับเพื่อรอการกำจัดโดยมีค่าธรรมเนียมรายครั้งด้วยนะครับเทศบาลเมืองปากพูนนะครับประสงค์ที่จะให้เราได้รู้จากวิธีการคัดแยกขยะทั้งห้าประเภทนี้นะครับทางเทศบาลเมืองปากพูนนะครับอยากจะให้ประชาชนทุกท่านนะครับร่วมมือกันนะครับในการคัดแยกขยะแต่ละประเภทให้ถูกหลักวิธีนะครับเราจะใช้ประโยชน์ในการจัดการขยะทุกประเภทได้อย่างสมบูรณ์และก็มากที่สุดครับผม
การจัดการขยะ ถือเป็นหน้าที่ของทุกคนที่ต้องร่วมมือกัน แนวทางหนึ่งที่ประชาชนสามารถมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหานี้ด้วยตัวเอง คือการแยกขยะก่อนทิ้ง